สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับผมวิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสำหรับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปร่วมครับพูดคุยกับธุรกิจขายตรงน้องใหม่ครับซึ่งถือว่าเป็นขายตรงเรียกว่าน้ำดีกันเลยทีเดียวครับนั่นก็คือบริษัท Best Power Asia จำกัดครับซึ่งผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับผมในรายการครับนั่นก็คือคุณจิรพัฒน์ฤทธิมหันต์ครับประธานกรรมการบริษัท Best Power Asia ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับคุณจิรพัฒน์ก่อนอื่นที่จะมาลงลึกถึงยุทธศาสตร์ของ Best Power อยากจะให้นิดนึงของเราเนี่ยเริ่มดำเนินการกับธุรกิจขนาดไหนนะนานขนาดไหนนะของ Best ห้าเก้าไอ้ Best Best Asia เนี่ย
Best Power ของเรานะครับ
ครับ
เราเปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
มิถุนายนนะครับปีพศ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
ครับ
เราเปิดทำการมานะครับ เป็นเวลา สิบเก้า เดือนแล้วนะครับ
อืม
นะครับ ในธุรกิจขายตรงนะครับ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ โดยบริษัทของเรานะครับ
ครับ
ขายสินค้าในเรื่องของอุปโภคกับบริโภคนะครับ ในประเทศไทยนะครับ โดยผมนะครับ มีความตั้งใจนะครับ ในการเริ่มต้นทำธุรกิจขายตรงนะครับ ชื่อว่า Best Power ขึ้นมานะครับเพื่อตอบสนองนะครับ
อืม
ความต้องการของตลาด แล้วก็อยากช่วยเหลือพี่น้องคนไทยครับ
ทำไมต้องชื่อ Best Power Asia เพราะอะไร
ครับ ชื่อนี้เป็นชื่อที่เราภูมิใจมากนำเสนอครับ
ฮะ
เพราะว่า Best แปลว่าดีที่สุดครับ Power คือพลังครับ
อืม
Asia นะครับ คือเราจะเข้าสู่ เอ อี ซี ครับ
ครับในก่อนนั้นนี้ก็เรียกว่าทางคุณจิรพัฒน์เคยทำก่อนธุรกิจเครือข่ายมาก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
และเหตุไฉนครับถึงผันตัวเองมาทำแบบเป็นประธานเองเลยเพราะอะไรฮะ
ครับ คือว่าผมทำธุรกิจขายตรงนะครับเครือข่ายเนี่ยตั้งแต่อายุ
ครับ
สิบแปด ปี
อืม
นะครับ เรียกว่าตั้งแต่เรียนอยู่มหาลัยนะครับ
ครับ
ปีหนึ่งนะครับ ก็มีความตั้งใจนะครับ ในการทำธุรกิจขายตรงมากๆนะครับ แต่ที่ผ่านๆมาเนี่ย ผมทำธุรกิจขายตรงของต่างชาตินะครับของต่างประเทศ
อืม ครับ
นะครับ ทำตั้งแต่ยังไม่ดังนะครับ จนดังมากๆนะครับ จนผมมีความตั้งใจว่าทำไมอะครับ เราจะเข้าสู่ เอ อี ซี แล้วประเทศไทยของเรานะนะครับ ผมจึงอยากสร้างธุรกิจขายตรงของคนไทยขึ้นมา เลยตั้งชื่อว่าบริษัท Best Power ขึ้นมานะครับโดยมีความตั้งใจอย่างมาก
ครับ
จึงตั้ง Best Power ขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการขององค์กรและทีมงานเราครับ
อืมมีความมั่นใจขนาดไหนครับกับธุรกิจของเราเนี่ย
มีความมั่นใจมากครับ เพราะว่า ผมทำธุรกิจขายตรงมา สิบสี่ ปีนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยนะครับผมรู้ว่าความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยคืออาหารเสริมนะครับและแผนการตลาดนะครับผมใช้คำพูดว่าสินค้าเคลื่อนนะครับแผนนำ
ครับ อืม
นะครับและสินค้าของเรานะครับราคาไม่แพงครับใครได้กินได้ใช้แล้วประทับใจแล้วบอกต่อได้อย่างสบายครับ
ครับอะไรคือความโดดเด่นหรือความน่าสนใจที่นอกเหนือจากสินค้าครับที่จะดึงคนเข้ามาร่วมกับธุรกิจเราเนี่ย
ครับความโดดเด่นของบริษัท Best Power Asia นะครับคือ
ครับ
ผมเองครับผมเป็นประธานบริษัทครับขายตรงครับที่อายุน้อยที่สุดของประเทศไทยครับ
อืม
แล้วก็เกิดที่ประเทศไทยครับ แล้วก็อยากช่วยเหลือสังคมไทยครับและเรายังมีสินค้าที่มีความจำเป็นกับผู้บริโภคอย่างมากเลยนะครับและมีรางวัลนะครับทั้งสินค้าดีเด่นนะครับและตัวผมเองได้รับรางวัลพระกินรีนะครับเป็นภูมิใจมากครับ
ครับ เรียกว่าเป็นรางวัลตอกย้ำกับธุรกิจของเราได้เป็นอย่างดีนะฮะ
ครับ
ในส่วนของสินค้าเราเห็นเกิดมาคร่าวๆแล้วสินค้าแน่นอนนะมันต้องมีจุดเด่นจุดดีนะครับของเบสในส่วนของ Best Power Asia เนี่ยเรามีสินค้าตัวชูธงตัวไหนไหมฮะ
ครับสินค้าของบริษัท Best Power ของของเรานะครับ วันนี้เราภูมิใจมากครับที่เราขายมาแล้วเกือบสองปีนะครับก็คือส่วนของ
ครับ
กลูต้า คิว เท็น Plus นะครับกล่องนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับเนี่ยเราภูมิใจมากเพราะว่าตัวนี้กินนะครับเพื่อบำรุงผิวพรรณนะครับเพื่อรักษาเพื่อแผลเป็นที่หน้านะครับรักษาสิวนะครับกระฝ้านะครับโดยเรามีอย.ครับ จี เอ็ม พี นะครับ เอฟ ดี เอ นะครับและเรายังได้รับรางวัลนะครับสินค้าดีเด่นนะครับเห็นไหมครับของเรานะครับภูมิใจมากครับนะครับและอีกตัวหนึ่งครับที่เราขายดีมากๆครับคือตัวของโซฟินครับโซฟินตรงนี้ช่วยช่วยเรื่องของลดความอ้วนนะครับลดน้ำหนักนะครับและมีคนกินแล้วเห็นผลเยอะมากครับและเห็นไหมครับสองตัวนี้ของเรานะครับแพ็กเกจจิ้งของเราสวยมากครับกล่องสวยมากออกแบบนะครับโดยนะคนออกแบบมือหนึ่งนะครับและสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญครับของเราภูมิใจครับคนกินแล้วเห็นผลครับ
อืม อืมเรียกว่าเป็นสินค้าตอบโจทย์นะ
ครับผม
ปัจจุบันมีสักกี่กลุ่มแล้วฮะ
ปัจจุบันเรามีสินค้าทั้งหมดสามกลุ่มครับ นะครับสามกลุ่มก็คือมีเรื่องของอาหารเสริมนะครับของผู้หญิงนะครับอาหารเสริมของผู้ชาย
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของอุปโภคครับครีมอาบน้ำและในส่วนของยาสีฟันครับ
ครับในการทำตลาดช่วงแรกของ Best Power Asia เนี่ยเราวางกลยุทธ์การตลาดยังไงครับนอกเหนือจากเข็นสินค้าที่ว่าตอบโจทย์ตอกย้ำความเชื่อมั่นได้เป็นอย่างดีเรามีอะไรกลยุทธ์อะไรเด็ดๆไหมฮะ ในช่วงเริ่มต้นน่ะ
กลยุทธ์นะครับของ Best Power นะครับ วันนี้นะครับเราเปิดมาแล้วนะครับ จะเข้าสู่ปีที่สองนะครับ
ครับ
เรามียอดขายที่ดีขึ้นมาโดยตลอดครับ
อืม
เราเปิดตอนที่บ้านเมืองของเรามีปัญหาครับแต่เราก็ภูมิใจที่ได้เปิดเพราะว่าเรายืนหยัดว่าถ้าเราทำอะไรที่ยากๆก่อนแล้วพอเจอพอเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วเราจะทำงานง่ายอย่างสบาย
ครับ
นะครับแล้วเรามี ยุทธศาสตร์ว่า เอ อี ซี นะครับพม่านะครับกัมพูชาลาวนะครับเราจะเข้าสู่ตลาดต่างชาติครับโดยวันนี้เราเริ่มเจาะที่พม่าแล้วครับแล้วก็กัมพูชาแล้วครับ
อืม อืมทำไมถึงเล็งที่นี่ฮะเป็นเพราะอะไรมองถึงศักยภาพตรงนี้ยังไง
เพราะว่าประเทศต่างประเทศไอกัมพูชาพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาครับ
ครับ
แล้วข้อมูลว่าเขาจะชอบสินค้าที่เป็นของคนไทยครับ
อืมนอกเหนือจากตรงนี้นะฮะคือปีนี้แน่นอนจะเห็นในส่วนของสองประเทศนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เห็นชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ประเทศลาวก็เริ่ม
ครับ
จำหน่ายแล้วครับตอนนี้เราได้เปิดสาขา Best Power สาขาจังหวัดมุกดาหารครับ
อืมเป็นสินค้าตัวไหนครับที่ว่าจะเราจะนำล่องเข้าในส่วนของทางในส่วนของประเทศที่กล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้
เป็นส่วนของของผู้หญิงครับตัวนี้ครับโยเซ่ครับ
ครับ
โยเซ่ตอนนี้ที่พม่ากับกัมพูชาของเราตัวนี้ขายดีมากๆครับโยเซ่เพราะว่า
ครับ
เรื่องของภายในของผู้หญิง
อ่า
นะครับจะเห็นชัดเจนว่าคนคนพม่าเนี่ยหรือคนกัมพูชาเนี่ยเขาชอบเรื่องความสวย
ครับ
เรื่องของผิวพรรณนะครับตัวนี้จะตีตลาดกัมพูชามากนะครับและโยเซ่ของเราตัวนี้นะครับเรายังมีสมาชิกหลายคนครับ
อืม
ส่งสินค้าไปต่างประเทศครับ
อืม
เช่นฮ่องกงกับมาเก๊าส่งไปขาย ยังต่างประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับและอีกตัวหนึ่งครับที่เราขอนำเสนอนะครับก็คือ
ครับ
ในส่วนของคอแลนตัวนี้นะครับบำรุงสายตา
อืม
นะครับบำรุงสายตาอย่างเห็นชัดเจนเร็วนะครับว่าคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาได้กินแล้วจะเห็นผลว่าเรื่องของสายตาเอียงสายตาสั้นจะเห็นชัดมากครับ
อืมสินค้าเป็นไงมันแพงมันถูกมันเทียบกับ ค่ายอื่นไหมเพราะปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าปัจจัยลบกำลังซื้อค่อนข้างถดถอยอะไรเงี้ยคนอาจจะเมินในส่วนของธุรกิจเครือข่ายขายตรงว่าเป็นสินค้าแพงจนคนไปซื้อกับสินค้าตัวอื่นเนี่ยเรามีความวิตกกังวลกับตรงนี้ไหมครับ
ไม่เลยครับ บอกเลยครับว่าบริษัท Best Power Asia นะครับสินค้าของเราราคาทั่วไปตามท้องตลาดเลยครับ
ครับ
และคุณภาพของเราต่างประเทศครับด้วยมาตรฐาน อย จี เอ็ม พี เอฟ ดี เอ ครับและเรายังมีคนที่กินแล้วเห็นผลมากมาย มั่นใจครับว่าไม่มีใครสักคนหนึ่งบอกสินค้าของเราแพงครับ
อืมเรียกว่ามั่นใจทีเดียวนะในส่วนของนี้ สิบเก้า เดือนเป็นไงบ้างครับในส่วนของสมาชิก การตอบรับหรือคนเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงบ้างถือว่าตอบรับดีไหม
สินค้าของเรานะครับตอบรับดีมากครับตอนนี้
ในส่วนของสมาชิกนะฮะเป็นยังไงบ้าง
สมาชิกของเรานะครับ ตอนนี้รหัสของเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน รหัสครับ
อืม
นะครับโดยที่เราไม่มีโฆษณาทางทีวีก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
แล้วใช้การบอกต่ออย่างเดียวครับ
อืม
ในการนำเสนอครับ
ทำไมครับกลัวดังเกินไปกลัวคนมา อะไรแบบนี่หรือเปล่าฮะหรือว่า
อ๋อครับ
ยังไง
ไม่ได้กลัวดังเกินไปครับ กลัวทำไม่ทันครับ
กลัวทำไม่ทันอ๋อแสดงว่าสินค้าเราดีมากๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อืมในตรงนี้เรียกว่าเป็นสินค้าดีตอบโจทย์ ตรงนี้เรามีแผนที่จะบุกตลาดด้วยการใช้แบบสื่อประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไหมไหม
มีครับ ก็ตอนนี้นะครับ เรามีโครงการว่าเราจะยิงสื่อในเรื่องของหนังสือพิมพ์นะครับ
ครับ อืม
นิตยสารนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางทีวีนะครับ คิดว่าปลายปีนี้นะครับ คิดว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีนี้นะครับ บริษัทเบสของเรานะครับ
ครับ
เราจะทำยอดขายให้ได้เดือนหนึ่งร้อยล้านบาทต่อเดือนครับ
อืมอ๋อเรียกว่าเป็นหนึ่งร้อยล้านบาทต่อเดือนเรียกว่ามั่นใจเลยนะ
ครับโดยที่เราต้องอาศัยสื่อเหล่านี้กันช่วยครับ
ครับ อืมในการทำตลาดนะครับส่วนใหญ่เป็นตลาดในหลักที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดครับในส่วนของตรงนี้
ยุทธศาสตร์ของเรานะครับเราได้เจาะกรุงเทพก่อนครับ
ครับ
อันดับหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเราตีกรุงไม่ได้
อืม อืม
อย่าพุ่งตีต่างจังหวัดครับ
อืม
วันนี้เราตีกรุงเทพได้แล้วครับ
ตีตีแตกเลยใช่ไหมฮะ
ก็ถือว่าเราได้ความภูมิใจส่วนหนึ่งครับ เพราะว่าในกรุงเทพของเรามี center จำหน่าย Best Power ประมาณ สิบห้า center แล้วครับ
อืมในส่วนของต่างจังหวัดล่ะครับมีเยอะขนาดไหน
ต่างจังหวัดตอนนี้เราเริ่มที่ภาคเหนือครับ
ครับ
นะครับ แล้วภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วภาคตะวันออกนะครับ
อืมเรียกว่าคนเริ่มรู้จักของเราแล้วใช่ไหมฮะ
เยอะขึ้นครับ
อืมเรามีการสำรวจไหมว่าคนรู้จักกับ Best Power Asia เรียบร้อยแล้ว มีไหม
มีครับเพราะว่าด้วยยอดขายของสินค้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าสมาชิกหมื่นหมื่นกว่ารหัสเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
แต่สินค้าได้ออกไปมากกว่ามากกว่า สามหมื่น กว่าชิ้น
ครับ
แปลว่าคนหนึ่งคนเนี่ยกินกินแล้วขายต่อกับผู้บริโภคด้วย
อืม
จะเห็นชัดเจนเลยตรงนี้ครับ
ส่วนใหญ่เป็นคน ผู้บริโภคหรือว่าในส่วนของนักธุรกิจนะในส่วนของ Best Power Asia เนี่ย
เรามีทั้งผู้บริโภคครับ
ครับ
และก็นักธุรกิจครับ
อืมเรียกว่าค้าเข้ากันไป
ใช่ครับ
ตามตรงนี้
แต่ผมจะภูมิใจที่ว่าบริษัทของเรามีผู้บริโภคมาก เพราะว่าถ้ามีแต่คนทำธุรกิจ
ครับ
ก็จะไม่มียอดครับ
อืม
เพราะว่าไม่มีการซื้อขึ้นมาครับ
ครับ
เรียกว่ารักษายอดเพื่อกินและเอาคอมมิชชั่น ไม่ใช่ครับ ของเราคือเน้นเรื่องของเครือข่ายผู้บริโภคเป็นหลัก และคนทำธุรกิจก็ทำงานง่ายครับ
อืมเรียกว่าเน้นสร้างคนสร้างผู้บริโภคและนักธุรกิจควบคู่กันไปอย่างล่าสุดนะครับเห็นว่ามีงานจัดงานประดับเข็มเกียรติยศกับค่ำคืนวันเกียรติยศที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะให้เล่านิดนึงอ่ะบรรยากาศคืนวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เป็นครั้งแรกครับของเราครับที่เราเปิดมาครับ
ครับ
จัดงานค่ำคืนแห่งเกียรติยศครับ ก็มีคนมาร่วมงานนับพันคนนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเราภูมิใจมากครับ ที่เห็นชัดเจนว่าแล้วเราได้มอบตำแหน่งให้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ มีทั้งหลายๆท่านหลายสาขาอาชีพนะครับ ทุกอาชีพสามารถที่จะทำ Best Power ได้ครับ นะครับเรายังมองเห็นว่าเรายังมีคนได้เดือนหลักหมื่นบาทหลายคนนะครับหลายท่านนะครับเดือนละแสนบาทนะครับแล้วก็มีผู้ที่มีโอกาสนะครับได้ไปเที่ยวต่างประเทศกับ Best Power อีกเยอะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์หลักนะครับในช่วง สิบเก้า เดือนที่ผ่านมาครับของ Best Power Asia ครับสำหรับช่วงนะครับเราจะไปเจาะลึกกับยุทธศาสตร์การบุกตลาดในครึ่งปีแรกของปีนี้กันต่อครับของ Best Power Asia ครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ